ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับวันนี้ลูกค้ารถ Xpander นะครับของเดิมเป็นล้อขอบ 16 นะครับมาเปลี่ยนเป็นล้อขอบ 17 ตัวท็อปนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นยาง Bridgestone ครับ205 55 17 นะครับ Ecopia 150 นะครับ ตุ่มยางเส้นสีอยู่ชัดนะครับผม ลูกค้ามาจากลาดพร้าวนะครับขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านนรินทร์การยางนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบรถกันนะครับ
นี่อยู่นี่วันนี้ไอออสไง โห
ใครแม่อะ
รู้จักว่า พี่หนูนี่
ขอบคุณมากครับถ้าหากลูกค้าสนใจนะครับโทรสอบถามได้นะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางนะครับอยู่ถนนเลียบคลอง 3 อำเภอคลองหลวงนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงนะครับ ขอบคุณมากครับ